สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับไตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะแต่ก็จะมาทำ tag นะคะเป็น Top five brushes นะคะ คือมีแปรง ห้า อันก็แต่งหน้าได้สวยแบบนี้นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการทำร่วมกันนะคะแต่จะลง channel ของแต่ละท่านนะคะที่ไว้ที่เอ่อ description box นะคะ ก็ถ้าดูวิดีโอของตั๊กเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูของสาวๆท่านอื่นด้วยนะคะ แปรงที่ตั๊กเลือกมานะคะ คือเป็นแปรงที่ใช้ติดมือมากแล้วก็ใช้บ่อยที่สุด คือถ้าเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยก็จะหยิบ จริงๆแล้วอยากรวม Beauty Blender ไปด้วยนะ แต่แบบเขาให้เอาแค่แปรง ห้า อันใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละ โอเค มาดูอันแรกเลยนะคะ ที่ตักเลือกมาคือแปรงอันนี้นะคะของ elf นะคะ เป็น Eyebrow Duo Brush นะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเอ่อเป็น Angle Brush นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น Spoolie นะคะ เป็นแปรงแบบว่าปัดขนคิ้วอะไรเงี้ย อันนี้ของ elf คือไม่แพงเลยนะคะ สามเหรียญเองนะ ใช้มาแบบนานมากลืม เหมือนจะขี้โกงหน่อยนึงนะว่าแบบเออเขาให้เลือกห้าอัน แต่อันนี้มันก็เป็นนับเป็นอันเดียวนะ แต่มันดันมีสองหัวไง เออ <laughs> ไม่ได้ขี้โกงนะ แปรงต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นแปรง blending brush นะคะของ MAC นะคะ สองหนึ่งเจ็ด ขาดไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะแต่งตาใช้สีตาสีเดียวอะ่ะ ก็ขอให้ได้ blend ขอบขอบให้มันแบบฟุ้งๆ ดูแบบเออมีทักษะหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยเอ่อขาดไม่ได้ แล้วแปรงอันนี้นะคะ ก็เอาไว้ contour สันจมูกได้ด้วยนะจ๊ะนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะของ Real Technique Buffing Brush นะคะ อันนี้ต้องเอาไว้ทำอะไรก็คือตั๊กจะเอาไว้ลง Foundation นะคะ แล้วก็ใช้กับพวกผลิตภัณฑ์กับแป้งก็ได้ ถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยใช้ Foundation ที่เป็นแป้งอะค่ะ แบบแป้งผสมรองพื้นอะเนาะ ก็ใช้อันนี้นะคะในการ buff เข้าไปแบบเออ มันจะได้ความเนียนความกริบมากขึ้นนะ แล้วเกลี่ย foundation ที่เป็นครีมก็เออเกลี่ยได้ดีนะคะ ได้ได้เรียบเนียนดีนะ ไม่แบบเป็นเส้นๆนะคะ ต่อมาอันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะคะ ของ elf นะคะ เป็น complexion brush แต่คิดว่าทุกคนควรจะมีนะ คือราคาถูก สามเหรียญนะ ใช้ได้เยอะมากนะคะ contour ได้ bronzer ได้ ตักชอบมาก แล้วก็ลงแป้งได้ เซตใต้ตาได้ contour จมูกก็ได้ด้วยการบีบอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบ contour สันจมูกนะคะอ่าลงไฮไลท์ยังได้เลย ปัดแก้มก็ได้ คือแบบเป็นอันที่ดีอ่ะ อันเนี้ยควรจะมีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง อ่า ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ Furless ตัวนี้นะคะ บี ซี สาม แปรงตัวนี้คืออเนกประสงค์มากๆ เหมือนกับแปรงของ elf เลย แต่ว่าดูลักษณะเขาจะ ค่อนข้างเล็กกว่านะคะ เป็นหัวแบบพุ่มๆ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ดีมาก ใต้ตาได้ contour ได้ ไฮไลท์ได้ ปัดแก้มได้ bronzer ได้ แล้วก็เกลี่ยผลิตภัณฑ์ได้ดีมาก แล้วขนนิ่ม ความที่เขาใช้ดีทั้งสองอัน แล้วก็ใช้ติดมือทั้งสองอัน เราก็เลยต้องเอามาไว้ทั้งสองอัน <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะ ด้วยการที่ใช้แปรงทั้ง ห้า อันนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าตักแต่งลุคนี้ออกมายังไง ไปเลย ก็จะเริ่มจาก Foundation นะคะ จะใช้แปรง buffing brush นะคะ จาก Real Technique ก็จะลง Foundation ของ Tom Ford นะคะ ตอนนี้กำลังเลิฟๆ และจากนั้นก็จะเซตด้วยแป้งนะคะ ใช้แปรงของ Furless นะคะ บี ซี สาม จะเซตใต้ตาแล้วก็บริเวณ T-zone จากนั้นก็จะฉีดสเปรย์ด้วย MAC Fix นะคะ จากจะฉีดเยอะๆแล้วก็ใช้พัดเอาให้แห้งนะ มา contour หน้านะคะ ใช้เอ่อ Kevyn Aucoin นะคะ เป็น Sculpting Powder นะคะ สี medium นะ ก็ใช้กับแปรงเอ่อ Furless บี ซี สาม ตามด้วยปัดแก้มนะคะ ก็จะใช้แปรงเดิมนะของ Furless นะคะ แก้มวันนี้ก็จะใช้ของ Burberry นะคะ สี Earthy Blush นะคะ จากนั้นก็จะลงไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของ Anastasia นะคะ สี Mimosa นะคะ ก็ใช้แปรงเดิมเลยนะคะ คือมันแบบ ฟินอะใช้ทุกได้ทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยน เอาถัดมาเป็นคิ้วบ้างนะคะ ก็จะใช้แปรงของ elf นะคะ เป็น Duo Brush ตัวนี้นะ แล้วก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ เขียนคิ้วนะ ก็สีคิ้ววันนี้นะคะ จะใช้จาก palette ของ Urban Decay นะคะ Gwen Stefani นะคะ เป็นสีน้ำตาลใน palette นั่นแหละ ก็จะมาลงที่บริเวณหัวคิ้วไปจนถึงกลางคิ้วนะคะ เสร็จแล้วช่วงหางคิ้วเนี่ย ตั๊กจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Anastasia นะคะ จากนั้นนะคะก็จะลง Eye Primer นะคะ อันนี้ใช้ของ Benefit Air Petrol นะคะ ก็ใช้ดีนะ ตั๊กค่อนข้างชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะ contour จมูกนะคะ ใช้ Anaheim นะคะ ตั๊กจะ contour จมูกใช้แปรงของเอ่อ แม็ก สองหนึ่งเจ็ด นะ แปรง Blending Brush แล้วก็จะเอามาคัดเบ้าด้วยเลยนะคะ เกิดการเปลี่ยนใจนิดหน่อยนะคะ ก็จะติดสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะลงสีพังนะคะ เป็นสีมารูนนะ จะมาลงที่หางตานะคะ แล้วก็จะคัดเบ้าอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ความคมชัดนะเนาะ เพิ่มมิติให้กับดวงตา เสร็จแล้วก็จะ blend เกลี่ยขอบขอบสี จากนั้นก็จะใช้นิ้วนะคะ ใช้สีเบบี้เนี่ยแหละ ลงไปที่เปลือกตานะคะ แล้วก็จะใช้แปรง blending brush ของ แม็ก เหมือนเดิม ในการเกลี่ยสีให้กลมกลืนกัน เสร็จแล้วจะฉีดสเปรย์ไปที่แปรง angle brush นะคะ แล้วก็จะใช้สี black out นะ แต่จะใช้สีดำเนี่ยมาเป็นอายไลเนอร์แทนดินสอเนาะ คือเหมือนเป็นการใช้ palette ให้คุ้มนะ ก็ลงไปที่ขอบตาล่างด้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรง blending brush นะคะ แต่ก็จะบีบเอาตรงหัวนะ ให้เล็กลงแล้วก็จะเกลี่ยสีดำออก เสร็จแล้วก็จะใช้สีพังอะนะคะ ในการ blend อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ดัดขนตาแล้วก็ติดขนตาได้เลยนะคะ จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะ แต่ว่าตักอยากติดนะ วันนี้ใช้ขนตาของ Posh นะคะ เป็น รุ่น Wisp นะ คือแบบราคาถูกแล้วก็ติดสบายใส่สบายมากนะคะ เสร็จแล้วก็จะ เขียน inner liner นะ แล้วก็แน่นอนปัดขนตาล่างนะคะ ปัดมาสคาร่า เสร็จแล้วก็จะใช้สี Bath Water นะคะ เป็นสีไฮไลท์จะเอามาไฮไลท์หัวตานะคะ แล้วก็ใต้คิ้ว ทีนี้ตักจะลง bronzer นะคะ จะใช้แปรง complexion brush ของ elf นะคะ อยากจะ warm หน้านิดหน่อย แต่จะบอกว่า bronzer Physicians Formula ตัวนี้มันสีมันอ่อนไปอะค่ะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าคนขาวน่าจะใช้ดีนะคะ ต่อไปก็จะ ลงลิปสติกนะคะ ใช้ของ เอ็กซ์ Lingerie นะคะ สี Beauty Mark เป็นสีน้ำตาลค่ะ และลุคนี้ก็เป็นการเอาใจสาวสาย dark นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ใครที่มาดูใหม่นะ กด subscribe ให้ตักด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ